มาดูคู่เอกนำรายการเอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อยน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรบึงกาฬในกีฬาโคราช
วันนี้เจอกับแอ๊ดเทวดานะ
ครับผม
ไม่เคยชกมาก่อน
ไม่เคย
วันนี้พิกัดเท่าไหร่116 ตอนนี้เราเกินอยู่เท่าไหร่ได้ประมาณนิด
116ครับ ประมาณ 0.1.2 นี่ครับ
ประมาณนี้นะก็ถือว่าเวทนี้สบายๆ
ครับผม ครับ
คุมมากี่โลรอบนี้
4 โลครับ
4 โลก็นักมวยก็ประมาณนี้ 4-5 โลกินอิ่มนอนหลับเราความสูงเราเท่าไหร่
ครับผม 169ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆ56 57ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
20ครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้
ประมาณ100กว่าไฟ
100 กว่าไฟต์นะ
ครับ
ก็น่าจะมากกว่าแอ๊ดเทวดานะแต่ไม่เคยชกเขานะเขามีอะไรบ้างแอ๊ดเทวดาที่เห็นในคลิป
ครับผม ก็ฝีมือครับแข้งขวาครับความเร็ว
เราก็ฝีมือรอโต้รอสวน
ครับผม
เขานี่เราเป็นไงเสริมอะไรบ้างรอบนี้
ก็มีเสริมเข่ากับเสริมศอกครับ
ทุกรูปแบบนะเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ในกีฬาโคราชครับ
มีคู่บ้างคู่ซ้อมมาที่นั่น
ก็มีครับน้องๆที่ค่ายเยอะแยะครับผม
เยอะนะ ล่าสุดเราชกไว้ที่
ล่าสุดต่อยไปที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
ก็แพ้เพชรสองแสงครับ
แล้วก็ก่อนหน้านั้น2 ไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็เสมอยอดกล้ากับเสมอเพชรอะไรครับ
โอ้โหฟอร์มสูสีกันเลยนะวันนี้คิดว่าต้องกลับมาเกิดไหมวันนี้
เกิดครับ
เกิดนะ
ครับผม
งานอะไรไปสู้กับแอ๊ดเทวดาดีวันนี้
ก็ เราดูทุกบนเวทีครับ
แล้ว พละกำลังซ้อมมาอย่างดีไม่มีปัญหา
ครับ เต็มร้อยครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
บึงกาฬครับ
อ้าวฝากแฟนคลับบึงกาฬหน่อยเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวบึงกาฬชาวโคราชช่วยเป็นกำลังใจนะครับคืนนี้ผมมาสู้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากนะใจขอจุดีครับ ขอบคุณมากน้อง มาดูคู่เอกครับนี่หนังกลางแปลงมากันเจอกันอีกรอบนะเช้าๆแนะนำตัวทางบ้านนะครับ
แอดเทวดาตอสรัต
แอ๊ดเทวดาวันนี้เราพิกัดเท่าไหร่วันนี้
116ครับ
ตอนนี้ประมาณเกินประมาณสักปอนด์กว่าได้ไหม
ได้
เราซ้อมอยู่ที่เดิมนะกี่วันรอบนี้ซ้อม
ก็เกือบเดือนครับ
คู่ต่อสู้เราเคยชกเขาไหม
ไม่
เคยเห็นฟอร์มเขาไหม
เคยเห็น
เขาเป็นมวยยังไง
มวยฝีมือ
ของเรานี่ก็ประเภทฝีมือเหมือนกันนะคิดว่าเราอยากใครยาวกว่า
เท่าๆกันนะ
ก็เท่ากันนะเราสูงเท่าไหร่
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่
57ครับ 20ครับ
ชกมวยมากี่ไฟต์แล้วตอนนี้
90
90เกือบ100นะประมาณนั้นนะ คู่ต่อสู้ที่เขามีอะไรเด็ดๆมาที่เราเห็นในคลิป
ก็มีลูกฝีมือ
เราเอาอะไรไปสู้เขาวันนี้เข่าหรือว่า
ก็เบียดไปเลย
ลูกจังหวะเตะซ้ายเตะขวาประมาณนี้นะ
ครับ
ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
เสมอเพชรนายา
ที่ไหนที่
ที่กองทัพอากาศครับ
กองทัพอากาศและก่อนหน้านั้น2 ไฟต์เป็นไง
ก็ แพ้แพ้วพราว
แล้วก็อีกทีหนึ่ง
ตีใหญ่
ตีใหญ่แพ้2 ทีแล้วกลับมาเสมอนะเวทนี้มันใหญ่เวทเท่าไหร่วันนี้
116ครับ
ใหญ่ไหม
ก็ได้
ได้นะ
ต่ำยังไงก็ได้
คุมไหมนะนี่คุมสบายๆเลยดิ
ครับ
กิโล 3-4 โลได้ไหม
4 โลนะครับ
4 โลก็ประมาณนี้นักมวยนะอ่ะเราเป็นคนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะศรีสะเกษคู่เอกวันนี้
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีน้องชายครับผม